นะคะ วันนี้มาเจอ KWANSUDA นะคะ วันนี้อาจจะดูแปลกๆเธอมาได้ยังไงนะอุ๋ยจะมาแจ้งข่าวนะคะพี่ทุกๆคนนะคะ อุ๋ยจะบอกว่าในวันที่ 25 นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะ ต้องโชว์นี้ก่อน Key Cover นะคะ ใครได้ทำแล้วบ้าง Key Cover ของเรานะคะ นี่ทรงระฆังคว่ำของเรานะคะ แสงอาจจะนิดนึงเนาะเดี๋ยวขยับให้ โอเคไหมประมาณนี้นะคะ อันนี้คือทรง key cover ของเรานะคะ ที่ทำให้ดูล่าสุดเนาะ ก็เป็นทรงแบบดั้งเดิม ทรงแบบโบราณที่ใครก็ทำเป็นนะคะ อันนี้เป็นทรงแบบทำง่ายๆเลยนะคะ พี่สามารถเอาไปทำได้เลย แล้วก็ทำขายได้ดีเนาะ แล้วพร้อมกับดอกทิวลิปเนาะ ซึ่งดอกทิวลิปเนี่ยเราสามารถไปดัดแปลงทำเป็น ที่ห้อยอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่สมมติบอกเครื่องสำอางเนาะ เราก็ไปทำเป็นที่ห้อยแบบนี้ ก็ได้ แทนที่จะมาทำเป็นลูกปัด เอาลูกปัดมาร้อยธรรมดา แล้วก็ทำเป็นดอกทิวลิปเอามาห้อยแทน ก็สามารถสร้างมูลค่าให้กับตัวกระเป๋าของเราได้อย่างดี อุ๊ยบอกเลยนะว่าต้องย้ำเลยนะว่าอย่างดีนะคะ นะคะ แล้วก็ลองทำกันดูนะคะสังเกตไหมว่า pattern ที่อุ๋ยทำอุ๋ยทำแบบโค้งมน ช่วงนี้จะโค้งมากนะคะ ข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหม นี่ดูตรงก้น ตรงก้นเนี่ยเห็นไหม เขาจะมีความโค้งกลมสวยงามเนาะ ทีนี้เราจะทำแหลมๆวาด pattern ปุ๊บ ทำด้านบนแหลมๆอย่างเดียว อุ๋ยบอกเลยว่ามันจะทำให้ทรงดู แฟบไม่สวย ทำแบบที่อุ๋ยบอก มันก็จะลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้การสอยด้านข้างนะคะ สอยด้วยมือเรานี่แหละเนาะ แต่ถ้าคนไหนถามว่า มีคนนึงถามมาว่า มีพี่ท่านนึงถามอุ๋ยว่า อุ๋ยคะ ถ้าพี่อยากที่จะ ไม่ทำการสอยได้ไหม อยากตัดตอนวิธีการทำเนาะ มันก็ทำได้ค่ะ ก็คือตามสร้างตาม pattern ที่อุ๋ยบอกนะคะ แล้วบวก 0.75 เซน 0.75 เซนโดยรอบเพื่อทำการเผื่อเย็บนั่นเอง ทำตาม pattern เลย แล้วบวกเพิ่มไปโดยรอบที่ 0.5 เซนเพื่อใช้ในการเย็บนั่นเองนะคะ พี่ก็สามารถทำได้เนาะ แต่วิธีการที่เราทำการสอยแบบนี้ มันจะมีข้อดีคือ ทรงของน้องเมื่อทำเสร็จออกมา จะมีความโค้งมนและมีความป่อง เห็นไหมคะ มันจะป่องแบบสวยงาม มันจะไม่เหมือนทรงนั้นที่ทรงที่เย็บแปะเลย มันจะแฟบๆ แต่ถ้าเราทำการสอยปิดนะคะ แบบที่อุ๋ยบอกคือ เอาด้านถูกกับด้านถูกชนกัน คว่ำไปด้านในเนาะ ทำตามคลิปเลยค่ะ วิธีการเย็บออกมาเรียบร้อยจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เห็นไหม มันจะมีความโค้งมนและสามารถใส่กุญแจได้เยอะมาก ได้หลายดอกนี่ เห็นไหมคะ แบบนี้ แล้วก็ขนาดกำลังพอดีนะคะ ไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไปนะคะ ส่วนนี้เป็นการทำ appliqué นะคะ ด้วยจักรนั่นเองเนาะ การทำ appliqué ด้วยจักรก็เหมือนกับเป็นการสร้างมูลค่าอีกเช่นเดียวกัน สร้างมูลค่าเช่นเดียวกันนะคะ ก็พี่ๆก็สามารถที่จะไปทำตามอุ๋ยก็ได้ หรือถ้ายังไม่เป็นก็ใช้ผ้าพื้นธรรมดาในการทำได้เลยนะคะ อันนี้เป็นแพ็คเขาเรียกว่าอะไรอะ แพทเทิร์นง่ายๆสำหรับคนที่จะทำเป็นมือใหม่หัดเย็บนะคะแนะนำเลยว่าลองทำดูเนาะง่ายๆเลยนะคะอันนี้ก็แนะนำให้ลองทำกันดูเนาะส่วนหนังสือนะคะมีหลายท่านถามว่ายังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่ายังเหลือจำนวนจำกัดเนาะทุกๆเล่มที่อุ๋ยให้ไปจะมีการใส่ซองแบบนี้นะคะให้ทุกเล่มนะคะเพื่อให้พี่ได้นำไปใช้ประโยชน์ในการที่เราตัดแพทเทิร์นแล้วไม่รู้จะไปไว้ไหนก็สามารถใส่ในซองนี้ได้เลยจะไม่มีการสูญหายอย่างแน่นอนเนาะ ส่วนในนี้นะคะหนังสือนะจะมีด้วยกันทั้งหมด1เล่มจะมีด้วยกัน10แบบตามรูปตามปกเลยนะคะขอดูได้เล่ม1เล่ม2เล่ม3เล่ม4นะคะก็จะมีความยากง่ายเขาก็ถามอีกว่าในเล่ม1 2 3 4มีความยากง่ายต่างกันยังไงนะคะต้องบอกตัวนี้เลยว่าแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชอบให้คุณขอดูแล้วก็ดูตามปกเลยว่าอยากทำแบบไหนพออยากทำก็ค่อยซื้อแบบนั้นไปถ้ายังไม่มีทุนทรัพย์มากเนาะแบบนี้แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าคนไหนไม่มีเงินที่จะซื้อไม่มีเงินไม่เป็นไรในคลิปทุกคลิปนะคะใน YouTube หรือ playlist ของอุ๋ยนั้นนะจะมีวิธีการสร้างแพทเทิร์นทั้งหมดอยู่นั้นแล้วอยู่ที่พี่ๆจะสามารถนำไปใช้ได้แค่ไหนนะต้องการันตีเลยว่าไม่จำเป็นต้องซื้อถ้าทำไม่เป็นก็ไปดูใน YouTube อยู่ในเรียกว่าในนี้ได้เลยมีแพทเทิร์นหมดทุกอันนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด4เล่มนะคะ ปึ๊บ ขออนุญาตกดแป๊บหนึ่ง มีคำถามถามได้เนาะอันนี้จะมาแจ้งว่าอันนี้ยังมีอยู่นะคะ1 2 3 4สามารถหาซื้อได้ใน ทักไปที่ใน Facebook นะคะ KWANSUDA เนาะ ต่อไปจะบอกว่าวันที่23เนาะ25ธันวานะคะก็คือเป็นวัน Merry Christmas and Happy New Year นะคะเราจะมาเจอกันอาจจะเจอใน YouTube ช่องนี้หรือใน Facebook เดี๋ยวขออนุญาตดูอีกทีนึงเนาะเราจะมีการมาพูดคุยนะคะปัญหาของการทำงานเนาะแล้วก็ ปีที่ผ่านมามีผลงานอะไรบ้างเนาะหายไปไหนแล้วปีหน้ายังจะมีต่อไปไหมจะเริ่มยังไงจะเลิกไปไหมจะเลิกหรือจะไปต่อหรือพอซ้ำนี่เนาะก็แล้วแต่ที่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็ อาจจะมีการ เรียกอะไรอาจจะมีการตอบคำถามเล่นเหมือนที่เราทำทุกปีเนาะอาจจะมีบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าต้องเข้ามาดูกันนะคะอาจจะเป็นในต้องบอกก่อนว่า อาจจะมีใน YouTube หรือ Facebook นี้ต้องติดตามเนาะเดี๋ยวจะแจ้งข่าวอีกทีหนึ่งนะคะแต่คิดว่าน่าจะเป็น YouTube เนาะเพราะว่าเป็นต้นกำเนิดของอุ๋ยเนาะอุ๋ยอาจจะมาใน YouTube นะคะก็ฝากพี่ป้าๆนะทุกท่านด้วยที่ไม่ได้เล่น Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะสามารถติดตามกันได้นะคะในช่องทาง YouTube ของอุ๋ยได้เลยนะช่อง KWANSUDA BAG BAG นะคะวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็คนไหนที่ยังแบบรออยู่หรือลังเลอยู่เนาะตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเริ่มยังไงเนาะจะยังไงก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะในวันที่ 25 เดี๋ยวเจอกันแน่นอนเนาะก็มานั่งพูดคุยกันนะคะแล้วก็ มาดูว่าอุ๋ยจะไปต่อหรือว่าอุ๋ยจะหยุดแค่นี้นะคะ ก็ลองดูกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการที่ ติดตามกันมาตลอดเนาะตอนนี้ที่ยังไม่มีคลิปนะคะ ก็ฝากให้ดูคลิปเก่าๆกันก่อนนะคะ อุ๋ยมีคลิปเยอะมากเนาะทำมาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ ซึ่งคลิปเรามีเยอะเลยนะคะ ประมาณเป็นร้อยคลิปได้ สามารถเข้าไปดูได้เลยเนาะแล้วทุกคลิปก็มีวิธีการสร้าง pattern ทั้งหมด เหมือนจับมือสอนคุณอยู่ที่บ้านเลย คุณไม่ต้องมาเรียนกับอุ๋ยเลย พี่ๆสามารถดูคลิปของอุ๋ยแล้วก็สามารถทำไปด้วยกันได้เลยนะคะ การันตีเลยว่าเป็นแน่นอนนะ แต่ขอให้คุณมีความเรียกว่าใจรักแล้วก็ชอบมันเนาะทำมันด้วยความแบบเฮ้ยฉันอยากทำด้วยความเพียรพยายามเนาะอุ๋ยต้องบอกว่าทุกๆอย่างเนาะในโลกใบนี้มันไม่ได้มีอะไรได้มาฟรีๆได้มาง่ายๆ ทุกอย่างมันอยู่ที่ความตั้งใจและความพยายาม ถ้าคุณพยายามมากพอทุกๆอย่างมันจะไปได้สวยแล้วก็ไปได้อย่างแน่นอนเนาะอยู่ที่ความตั้งใจและก็ความพยายามนั่นเองเนาะวันนี้ไปแล้วมาแจ้งข่าวว่าวันที่ 25 Merry Christmas and Happy New Year เรามาเจอกันในช่อง YouTube Channel เนี่ยนะมาเจอกันอาจจะมีตอบคำถามได้ของขวัญกลับไปบ้างอะไรอย่างนี้เนาะอาจจะไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าอาจจะมานั่งพูดคุยกันซะส่วนใหญ่มีการพูดคุยกัน แล้วก็จะมาพูดถึงปีต่อไปเราจะยังมีต่อไปไหมสำหรับช่องของ KWANSUDA BAG BAG หรือเราจะหยุดกันแค่นี้เนาะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีคำถามอยากจะถามเรื่องของงานผ้าถ้าอุ๋ยตอบได้ เรามาเจอกันเนาะวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปวันที่ 25 เดือน 15 25 นะคะ เดือน 12 นะคะ วันอาทิตย์เจอกันน่าจะประมาณ 1 ทุ่มตรงนะคะ ที่ YouTube Channel นี่แหละเรามาเจอกันนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Key Cover นะคะ วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ